สวัสดีครับ แซมพามา update สต็อกตัวมิตซูกันนะครับล็อตนี้เข้ามาทั้งแบบแคป ทั้งแบบ สี่ ประตูนะครับ ขับ สอง ขับ สี่ มาครบเลยนะครับผม เริ่มจากคันนี้นะครับ คันนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ มาจากกาญจนบุรีนะครับ เป็น สี่คูณสี่ นะครับ ยก สี่ นิ้วนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แซมขายราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาครับ เป็นตัว ตัวแอดลีดนะครับ ขับ สี่ นี่คันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับ แอดลีดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้จะมีตัว roll bar มาจากโรงงานเลยนะครับผม มีสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวแอดลีดนะครับ คันนี้ ภายในจะเป็นเบาะนี่ครับ เบาะหนัง ดำนะครับ ตัดสีส้มนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ เลขไมล์มิตซูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหลักพันทั้งหมดนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนะครับผม อ่าอย่างอย่างคันเนี้ยอ่าแซมขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นคันสีส้มคันนี้แซมขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผม นี่แซมพามาดูอีกคันหนึ่งที่แซมเพิ่งปล่อยไปนะครับ แต่ว่าเข้ามาอีกคันหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะเป็นตัว มิตซู นะครับไทรทันสี่ประตู เกียร์ออโต้นะครับ ยกสูงนี่ คันนี้แซมก็ขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เลขไมล์ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกัน นะครับ นี่คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับสี่นะครับ เบาะหนังนะครับภายใน ทำให้ดูนี่ นะครับ คันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับนะครับ อย่างอย่างอย่างคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ คันนี้ยังไม่ติดจอง รถเพิ่งเข้าเมื่อวานนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ อย่างที่แซมบอกนะครับ จะมีทั้งแบบ แคป ตอนเดียวนะครับ หรือว่าสี่ประตูนะครับ อย่างคันนี้ก็เพิ่งเข้าครับ คันนี้จะเป็นตอนเดียวนะครับ มีคอกมาเลย นะครับผมเป็นขับสี่นะครับ นี่คันนี้แบบมีคอก เป็นขับสี่มีคอกนี่แซมก็ขายแบบนี้เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เช่นกันนะครับ อันนี้คันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์ หลักพันนะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ นี่มีคอกมาเลย นี่ นี่ครับ อย่างอย่างอย่างคันนี้แซมก็ขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่นะครับ มีคอกมาเลย เราก็จะมีคันนึงก็ติดจองแล้วเช่นกันครับ คันนี้ นี่ครับ แบบมีตู้ นะครับ นี่คันนี้แบบมีตู้ นะครับ ตู้แห้งนะครับ สูงอยู่ประมาณสองเมตรหนึ่งนะครับ ความสูงของตู้ข้างใน คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ คันนี้แซมขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นตอนเดียว มีตู้แห้งนะครับผม ถัดมาจะเป็นคันนี้ครับคันนี้คันนี้ นี่คันนี้คันนี้คันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบ ตอนเดียวขับสี่นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าคันนี้ จะยก สูงอยู่ประมาณสี่นิ้วนะครับนี่ครับเปลี่ยน เปลี่ยนโช้คมานะครับยกสูงนะครับแต่ว่าคันนี้จะได้ในส่วนของตัว roll bar แขนยาวนะครับแล้วก็มีถาดข้างบน นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเช่นกันนะครับนี่ให้ดูเลขไมล์คันนี้ เลขไมล์หลักพันทั้งหมดนะครับของมิตซูที่เพิ่งเข้ามานะครับ นี่โช้คก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ยกสูงนะครับ คันนี้ยกสูงอยู่ที่สี่นิ้วนะครับคันนี้แซมขาย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เช่นกัน จะเป็นตัวเดียวกับคอกเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่คันคอกนั้นเนี่ย จะได้เป็นคอกแทนแต่ว่าคันนี้จะได้เป็นตัว roll bar แขนยาวนะครับแล้วก็พร้อมกับถาดข้างบน นะครับผม มิตซูที่เข้ามานี่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดนะครับเป็นรถที่ โชว์จากศูนย์ป้ายแดงนะครับ พอโชว์หมดปุ๊บ เขาก็จะมา เราก็ไปซื้อต่อจากทางศูนย์โตโยต้าเออ ศูนย์ของทางมิตซูนะครับผมนี่ นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถอะไรน่าสนใจอีกเนี่ยแซมจะ มาแนะนำมา update ให้อีกนะครับผม มีเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้แซมขอ update เฉพาะตัวของตัว มิตซูไทรทันทั้งหมดก่อนนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ